ก็คืออายเฮียนเฮือนสารบ้านซองน้องนี่ยังยากจนเลยในสามหมู่บ้านและความพันน้องตอนนี้อยากได้หยังน้อง
อยากได้สังกะสี
อยากได้สังกะสีบ่
แม่น
อยากได้สังกะสีเฮ็ดเฮือนใหม่บ่
แม่น
อ๋อตอนนี้ก็คือบ่มีเงินอยากซื้อสังกะสี
แม่น
ถ้าได้สังกะสีก็คือน้องก็สิแปลงเฮือนเก่านี่บ่น้อง ความพันที่สองน้องอยากได้หยังแน่
อยากได้แฟนคือหมู่
อยากได้แฟนคู่หมู่
โอ้
แบบใดก็เอาได้บ่ถ้าถึกใจ
เอาได้
เอาได้เนาะ
ถ้าถูกใจก็พอ
โอ้
โอ้
อ้าวทุกคน
คันน้องเว้าว่าความพันน้องอยากได้แฟนคือหมู่นี่ค่าดองแพงบ่ประมาณเจ้าบ่
บ่แพง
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 ก็คือเอื้อยของน้องนี่เอาผัวไปแล้วค่าดองเท่าใดน้อง
สองล้าน
สองล้าน
สองล้านกีบ
แม่น
นี่อายมาเยี่ยมมายามเจ้าบ่มีหยังหลายเด้อ
แม่น
กะขอขอบใจละลายที่เล่าเรื่องราววิถีชีวิตน้องมื้อนี้อายก็บ่มีหยังของฝากของตอนน้องขอขอให้น้องซื้อเกลือซื้อปุ๋ยนวลน้องเด้อ ห้าสิบพันกีบไปน้องเด้อ
เล็กๆน้อย
ขอบใจ
โดยเล็กๆน้อยๆล่ะเพราะว่าบ้อมต้ากับทีมงานเฮากับบ่มีเงินมีคำคือกันแต่น้ำจิตน้ำใจบ้านเฮาพอให้น้องได้เกลือทงหนึงปุ๋ยนวดทงหนึง
ๆแม่น แม่น
สบายดีทุกคนตอนนี้สาวสุกกาสิมาลิน แถวเฮือนสาวสุกเนาะนี่สาวสุกกา สิไปลินอยู่เฮือนสาวอาเนียงเด้อเพราะว่าบ่าวบนตาบ่าวไซกะ ไปลินอยู่เฮือนสาวอาเนียงตอนนี้สาวสุกกะ สิไปนำกันเด้อทุกคนไปเด้อสาวสุกกะสิไป เฮือนสาวอาเนียงทุกคนโอ้มื้อนี้ก็แดดเด้อทุกคน แดดแฮงเด้อเฮือนสาวสุกเองเด้อสาวสุกกะสิไปหาสาวอาเนียงเด้อทุกคนหรือว่าสาวอาเนียงอยู่เฮือนแล้วบ่สุกบ่ฮู้คือกันแต่ แต่บ่าวบุญตาบ่าวไซก็ไปเลาะอยู่เฮือนสาวเนียงเด้อทุกคนฮอดเฮือนสาวเนียงเด้อทุกคนสบายดีสาวเนียง
สบายดี
ฮะ บ่ได้ไปใช่บ่มื้อนี้
แม่
โอ้ก็ได้นึกว่าเจ้ามาแต่ยามมองเลยน้องเอ้ย เห็นผมเจ้าชี้ผู้ๆ
สาวเนี่ยง เป็นหยังน้องคือนุ่งสุดสีดำมื้อนี้แสดงว่าพ่นพ่นก็สิตกเลยเนาะ <laughs> น้องว่าว่าขึ้นเฮือนขึ้นศาลเด้ออ้ายเด้ออันนี้จะเป็นบ้านน้องเด้อทุกคนนี่บ่
ก็สิขึ้นเฮือนสาวเนียงเด้อทุกคนเบิ่งเฮือนสาวเนียงนะ โอ้ทุกคนเลย ไล่ดงแล้วในยางนี่เราเตียนยาวเอ้ยเฮิมก็มอรให้เก้ดงละเอ้า ในไอตะเลียวเอ้ยตัวละ
นอนอยู่นี่บ่ โอ้ ก็คือไอ้พ่อแม่ได้นอนนอนนอนอยู่ไส
ก็นอนนำกัน
นอนนำกันอยู่นี่
แม่น
อิงอิงอยู่นี่เลย
แม่น
ไป ไปพาไปเบิ่งอยู่ทางโน้นเนาะไป โอ้ยทุกคนเลยเบิ่งนี่พี่น้อง เห็นแล้วก็สงสารน้องลายเลยพี่น้อง ป้า อันนี้บ่แม่นน้องน้องบ่ได้มุ่งหญ้าหญ้าค่าเลยว่าบ่มีน้อง
บ่มี
บ่มีบ่
อืม
ตะกี้น้องน้องมุ่งอยู่บ่
บ่
บ่มุ่งเลย
อืม
หลังจากเห็นแล้วก็คือบ่มีหญ้าค่าก็เอาไปแบบนี้เลย
แม่น
อ๋อสบายสิตากเสื้อผ้าอีกเนาะ โอ้เบิ่งกันทุกคนมันเป็นสร้างคอนเทนต์นะทุกคนเพื่อนน้องประมาณนี้เด้อพี่น้องเอ้ยเห็นแล้วก็สงสารน้องหลายเลย
อ่า
สภาพเพื่อนอยู่นำกันจักคนน้องเพื่อนเจ้า
ห้าคน
ห้าคนบ่
ห้าคน
แม่น
โอ้
สังกะสีสิพังเนาะบ่ใส่
แม่น
เบิ่งเลยทุกคน
ไม่ดอกมาแล้ว
เออมุนหมดแล้วอ๋อพี่น้องเอ้ยสงสารน้องหลายเลย มามื้อนี้อ้าวผ้าห่มน้องสินอนอยู่ไสเด้ผ้าห่มเด้บ่มี
บ่มี
โอ้
บ่มี
เครื่องของประมาณสักนี้น้องเครื่องของเจ้าบ่
แม่น
อ้า
ยัง รถถีบเลย
ยังเราทีบก็ขึ้นเฮือนเลย เฮ้ยเบิ่งนี่ทุกคน
เอาไว้ตั้งว่า
บ่มีตีนทางหน้าเด้เขาเจ้าก็ยังอ่าเด็กน้อยรักก็เลยเขาเจ้าก็ขึ้นเฮือนขึ้นศาลพี่น้องเอ้ยโอ้เฮาบ่มีเงินมีคำเนาะได้เงินมาแต่ไสซื้อรถถีบนี่เนาะ
ขายมันต้นปลาบ้าง
อันนี้คือเขาเจ้าตำมักฟิตกินแบบนี้เลยพี่น้องในนี่น้ำไม้กินข้าวกินน้ำแบบนี้ล่ะพี่น้องชนบทบรูบ้านเฮาทุกคนเฮือนแสนบ้านซองเขตชุมเผ่าบรูมังกรบ้านเฮากะภาษาบ้านเฮาล่ะพี่น้อง
อันนี้หิ้งคาดบ่ได้
ชีวิตเฮาเลือกเกิดมาบ่ได้เด้อทุกคน
เห็นบ่เอาไป
สาวอันนี้ยังอ้ายได้ยินแวบๆน้องเอิญก่อนอ้ายสิลอมเฮือนน้องก่อนอ้ายสิลอมเฮือนน้องน้องน้องเอิญมาจังได
กินข้าวก่อน
กินข้าวก่อนบ่
แม่น
โอ้ใจดีเนาะเจ้าเนาะ
กันได้ขึ้นเฮือนเลย
อ๋อ
แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นมีป้าทุกคนก็คือเสียเสียบ่ก็เอิ้นเนี่ยพี่เสียเลยอากาอากาเนาะ
อากา บางข่อยเอิ้นเสีย
อ๋อคาอากาเลยก็ว่าปืนแน่นอน
<laughs> เอาเอานี่ละพี่น้องเอ้ยวิถีชีวิตสาวอันนี้ยังคนสวยเด้อทุกคนเป็นหมู่บ้านของสาวสุขผู้สาวหมู่บ้านสาวสุขนี่มีทุกคนงามเนาะ
แม่น
ทั้งงามทั้งใจดีทั้งขยันเลยพี่น้อง
อ๋อทาง
ถ้าผู้ใดเป็นแฟนเขตนี้บอกเลยว่าบ่ผิดหวังอ่าหมู่บ้านน้องนี่เฮือนน้องนี่ผ้าห่มก็บ่มีทุกคนเลยเห็นแล้วก็สงสารเด้ช่วงนี้ใกล้สิฮอดหน้าหนาวพี่น้องเดือนสิบสองธันวาเลยทุกคนเลยลำบากหลายเลยขนาดน้องลำบากคำนี้น้องก็ใจดีต้อนรับเป็นอย่างดีเอาตัดไว้มาติภูติผาป่าดอง
นี่ทุกคนเฮือนจานของน้อง
ส่วนหลายเขาเจ้าก็เฮ็ดเองบ่ได้ซื้อบ่มีเงินบ่มีคำอยากซื้อ
หมู่เจ้าว่าจะ ตายเนี่ย
เฮือนน้องประมาณนี้แหละพี่น้องเห็นแล้วก็สงสารเลย
เฮียนนำกัน หมู่เฮียนนำกันบ่
เอาทุกคนตอนนี้น้องว่าว่าจะพาล่องก่อนเด้ออ้ายน้องกะสิยอพาข้าวให้กินน้องสิลังกระตุกบ่น้อง
แม่
บ่มีสไลด์บ่
มี
มีอยู่สไลด์แต่ก็คือใจยังว่างเนาะ <laughs> มีแต่สไลด์ใจยังว่างเด้ออ้ายเพิ่นว่า
ก็นึกว่าเจ้าบ่ใช่สไลด์
ระวังได้สาวสุกจะตกเฮือนได้
ก็นึกว่าเจ้าสิบ่ใช่สไลด์ใช้ใจเอา
นี่
อืมเจ้าบ่มีแนวขัดเลยนะ
สาวสาวเนียงเวลาเจ้าอาบน้ำนี่เจ้าเคยใส่สไลด์บ่สาวสุกนี่เพิ่นใส่สไลด์เด้ล้างอ่าล้างมือล้างตีนก็ใส่สไลด์สระผมก็คือใส่สไลด์โอ้สุดยอดเลย
พอจะงามเนาะ
เอาทุกคนเฮือนซาบันสองน้องประมาณสิบนี้แหละน้องกะตอนรับเป็นอย่างดีมันเป็นตามประเพณีเลยทุกคนประเพณีเฮ็ดสิบสองของสิบสี่ชุมพามังกรโอ้ยเห็นแล้วก็สงสารน้องหลายเลยเฮือนซานบ้านซองน้องประมาณสิบนี้ได้แต่น้องก็ใจดีใจดีพี่น้องอีพ่อแม่เพิ่นมื้อนี้ก็เอาให้ออกส่วนมีแต่เพิ่นอยู่ผู้เดียว อยู่ทางตารางเครื่องก็คือเขาเจ้ากะสิเอาไว้เฮ็ดฟืนดังไฟ อันนี้คือลำยางบองนะทุกคนลำยางบอง หลังจากเขาเจ้าออกอ่าเปลือกยางบองแล้วเขาเจ้าก็ต้องอ่าตากมันแห้งเฮ็ดฟืนดังไฟของสุภาพบุรุษบ้านเฮาก็บ่ได้ใช้ถ่านเฮือนสามบ้านซองน้องประมาณส่ำนี้แต่น้องก็ยอมรับใจดีหลายเลยพี่น้องสุดยอด บ่าวไซสาวกรุงเทพกับสาวชนบทตัวใดดีกว่า
สาวเนี่ยงาม
อ๋อใจดีเนาะ
อ่า
ใจดี ขนาดน้องมีหนูหนึ่งโตปลาสองโตน้องกันสิย่อยให้เฮากินได้
อ่าน้ำใจ
หมดคำสิเว้าเลยให้มักสิบเลยไป
น้ำใจงามงาม คนก็งาม อันนี้จำไม่ได้ว่า อารมณ์ดีกันนะ
เอาเอา เอาหลีกทางน้องก่อนเดี๋ยวน้องก็สิตกสารเด้อ
หลีกทางให้เธอ
เออ
ทุกคนตอนนี้เฮาก็ มายามเฮือนสาวเนียงกะตอนรับเฮายังดีเลยทุกคน
เป็นอย่างเช้าเนี่ย
ตามมังเพชร
กรอเตี้ยว
เออ
ตำมักเฟสบ่
กรอเตียวคือตำหมกเผ็ด
อ๋อ ตำมักเฟสก็คือน้องใส่หยังแน่
ใส่
เจ้าอากา เจ้าอากาบ่ได้ใช้เกลือบ่ เออ
เจาะเตียวเจาะบอย
แต่ตอนนี้ก็เห็น
เออใส่เตี้ยว
เจาะแป้ง
แต่
เจ้าเตี้ยวเจ้าบอยใส่เกลือใส่แป้งนัวเนาะ
ตอนนี้ก็เห็นเราใส่อันนั้นหก
เจ้าใช้หยังหลาย
ใส่ลาย คือเกลือเนาะ
ว่าสาวเนี่ยคันมีผู้ใหญ่ใจดีอยากช่วยน้องนี่สังกะสี ประมาณจักแฟนน้อง ฮอดสาวแพนบ่
กว่านะ
น่าสาวห้าแผ่นเนาะ
อืมประมาณ
สาวห้าแผ่นนะทุกคนเพื่อนน้องประมาณ
เก้าปลาย
สบาย
ถ้าสี่สามสิบก็บ่ผิดดอก
อืม
โอ้ ตามนิดเดียวก็พอเนาะมันจะตามหลาย
ตำลายเลย
เพราะว่าเฮากะกินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วแต่เฮากะมาจำตามประเพณีบ้านน้อง อ๋อเกลือเจ้าก็มาซำนี่บ่
อืม
โอ้เกลือภาษาบ้านเจ้าเอิ้นมาจังได
บ่
บอยเป็นนัวเด้
แป้ง
แป้งคือกัน โอ้
บ้านเพิ่นพงสุรส
เป็นนัวก็มาซำนี่บ่น้อง
อืม
มันยังอยู่ในกระติกในปลาแดกบ่
บางอย่าง
อันมียัง
บางอย่าง
บางเงาะ
มาไม่
บางเงาะไปว่าหยังหน่อไม้ส้ม
แม่
โอ
หน่อไม้ส้ม้
บางเงาะ
นัวน้องก็จะเบิดแล้วตัวละ
สิเบิดแล้วเด้
นี่
อ่ะประมาณซำนี้
เบิ่งแล้ว คันใช้มือแรกเลยเบิดเลย
เบิดเลย
หมด
นี่ทุกคนเบิดอีดีนะ แล้วก็
ข้อยได้ยินข่าวๆเขาว่าว่าเจ้าตะกี้ก็คืออยู่ป่าบ่เฮ็ดไร่บ่
แม่
อยู่ภูบ่
อืม
แม่น
โอ้อยู่มาจักปีน้องอยู่ภูเฮ็ดไร่
โดนเลย
เฮ็ดเดือนเลยบ่ ไปนอนภูเลย
แม่
โอ้เป็นจังไดมันเมื่อยากหรือว่าบ่อยากเมื่อ
โอ้
เมื่อยยาก
เมื่อยากก็เลยอยู่พุ่นสบายเลย
เมื่อย เมื่อยเฮ็ดเฮือนเลยเด้
โอ
สาวเนียงอ้ยู่ใกล้ๆนี่คือข้อยนี่อยู่
อยู่พูอีก
แม่น
เอ่อ
โอ้
ตอนนี้เขาไม่ให้อยู่หรือว่า บ่อยากอยู่
บ่ตอนนี้บ่ได้อยู่แล้ว
เมื่อยแล้ว
เมื่อแล้ว
เมื่อยแล้ว
อีพ่อแม่เฒ่าก็เลยบ่
ก็เลยมาอยู่
อ๋อ
บ่ได้คืนดี
แสดงว่าน้องน้องสองคนนี่ใหญ่ใหญ่อยู่ผู้บ่
แม่
พอดีมากลับมาบ้านก็ติดผู้บ่าวเลย
ก่อน
หยอกเด้อทุกคน
ก่อนอยู่ภูอยู่ถ้ำ
เออ
เป็นกองก้อย
เป็นคนป่า
<laughs> พอดีนะมวนพอดีนำ
อยู่ไปเตือนนะ
มันกุ้มๆเลยเนาะ
ป่า บอมตาเกือบตกเฮือนน้องเลยทุกคน
ช่วยชาวเนี่ย
เบิ่งนี่ประมาณสุดนี้เลยพี่น้องอันนี้ก็คือดินเลยเด้เห็นบ่ โอ้ยพี่น้องเห็นแล้วก็สงสารน้องหลายเลยน้องก็เป็นเป็นเสาหลักของครอบครัวเอื้อยเพิ่นก็คือเอาผัวปะแล้วขดองสองล้านน้องเว้าตอนนั้นทุกคนเลย ทุกคนเลยบอมตาอยู่เกือบเป็นสิบโมงน้องก็หักกับไปยืมสาก ประมาณสากสาดพี่น้อง <laughs> เอาเอาเอา
อากาศบ่บ่แม่นมันยาวๆเฉย
บ่
ปากกระบอก
อาการนี่อาการก็ละลาเด้ เอาทุกคนตอนนี้สาวเนียงกะสิเฮ็ด ให้เฮากินเด้อทุกคน สุกแล้วสาวเนียง ยังบ่สุก โอ้ทุกคนตอนนี้ยังบ่สุกเลยทุกคน นี่สาวเนียงเฮ็ดแจ่วคือแซ่บเลยทุกคน ปิ้งปลาปิ้งหมูทุกคนโอ้เป็นแต่แซ่บอีหลีเลยทุกคน อ้าวทุกคนตอนนี้สาวเนียงกะมายอให้
เขาให้บ่เขาหน้านี่น้อง
ข้าวให้
เขาให้บ่
แต่ข่าวนะเบิ่ง
เพื่อเต็มหน้าเลยอ่ะทุกคนจะได้กะมาจำตามประเพณีเด้อพี่น้องแล้วก็แบบนี้เด้อทุกคนอ่าบ่ว่าจะเป็นหนุ่มลาวหนุ่มไทยอ่าต่างประเทศเวลามาเยี่ยมมายามเขตชนบทเฮากินอิ่มกะยาเฮาต้องขายแบบนี้พี่น้องมื้อนี้กะขอขอบใจหลายตอนหับอ้ายเป็นอย่างดีเด้อ
แอน
มื้อนี้ทีมงานเฮาสามคนมาเยี่ยมมายามน้องก็บ่มีหยังหลายสิมาอ่าของมาฝากน้อง ถ้า อ้ายอยากถามน้องได้บ่
ได้
ได้บ่น้อง ก็คืออ้ายเฮียนเฮือนสานบ้านซองน้องนี่ยังยากจนเลยในสามหมู่บ้านและความพันน้องตอนนี้อยากได้หยังน้อง
อยากได้สังกะสี
อยากได้สังกะสีบ่
แม่น
อยากได้สังกะสีเฮ็ดเฮือนใหม่บ่
แม่น
อ๋อตอนนี้ก็คือบ่มีเงินอยากซื้อสังกะสี ถ้าได้สังกะสีก็คือน้องก็สิแปลงเฮือนเก่านี่บ่น้อง
แม่น ไปหาเก่า
อ๋อแล้วก็เฮ็ดเฮ็ดเฮือนใหม่เลย อ๋อโดยความพันน้องตอนนี้จะได้สังกะสีเนาะ
แม่น
ความพันที่สองน้องจะได้หยังแน่
อยากได้แฟนคือหมู่
อยากได้แฟนคู่หมู่
โอ
บ่ว่าผู้บ่าวอ่าแบบใดก็เอาได้บ่ถ้า
้
เอาได้
ถึกใจ เอาได้เนาะ
ถ้าถูกใจก็พอ
โอ้
โอ้
อ้าวทุกคน
คันน้องเว้าว่าความพันน้องอยากได้แฟนคือหมู่นี่ค่าดองแพงบ่ประมาณเจ้าบ่
บ่แพง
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 ก็คือเอื้อยของน้องนี่เอาผัวไปแล้วค่าดองเท่าใดน้อง
อืม สองล้าน
สองล้าน
สองล้านกีบ
แม่น
โอ
แม่นแท้บ่น้อง
้
แม่นแท้
โอ้แล้วบัดนี้เขาดองเจ้าจักล้านเจ้าสิ
หาละ
ห้าล้านเอ
ห้าล้าน อ๋อ
อ ก็คือขึ้นไปสามล้านเด้
แม่นทุกคนโอ้ถูกเนาะค่าดองเขตนี้
โอ้โดยโดย เออแล้วคำพันธ์ที่สามน้องจะได้ยังแน่
อยากได้เงินซื้อแป้งนัว
จะได้เงินซื้อเป็ง้นัวกับเกลือบ่
โอ
แม่น
มักพิษ
แม่น
ตอนนี้ขาดเกลือเป็นนัวแล้ว
แม่น
โอ้พี่น้องเอ้ยสงสารน้องลายเลยพี่น้องเอ้ยคมพันน้องก็คือมีสามคมพันเนาะยัง
อ่ะคนน่าสงสารอีหลี
แม่น
ได้สังสีเฮ็ดเฮือนแล้วคำพันที่สองยังได้แพงคือหมู่คู่คู่คมพันที่สามก็คืออยากได้เงินซื้อเกลือซื้อเป็นนัวเนาะ โอ
แม่น้
พี่น้องเพื่อนเจ้านี่มีแต่เจ้าผู้หญิงบ่เอ้ยบ่
แม่น
อ๋อแล้วก็จะมีน้องสายบ่มีบ่
อืม
มีจักคนน้องน้องสายเจ้า
หนึ่งคน
หนึ่งคน
แม่น
โอ
โอ้คือแส้ดงว่าน้องนี่เป็นเสาหลักของครอบครัวเนาะช่วยเวียกไอ้พ่อไอ้แม่เนาะ
แม่น
โอ้เห็นแล้วก็สงสารน้องลายเลยพี่น้อง
เบิ่งเรื่องราวน้องแล้วก็โอ้
สงสารเด้
แม่น
เอาสาวเนี่ยเอ้ย มื้อนี้อายมาเยี่ยมมายามเจ้าบ่มีหยังหลายเด้อ
อืม
ก็ขอขอบใจละลายที่เล่าเรื่องราววิถีชีวิตน้องมื้อนี้อายก็บ่มีหยังของฝากของตอนน้องขอขอให้น้องซื้อเกลือซื้อปุ้ยนวลน้องเด้อ ห้าสิบพันกีบไปน้องเด้อ
เล็กๆน้อย
ขอบใจ
โดยเล็กๆน้อยๆล่ะเพราะว่าบอมต้ากับทีมงานเฮากับบ่มีเงินมีคำคือกันแต่น้ำจิตน้ำใจบ้านเฮาขอให้น้องได้เกลือทงนึงปุ้ยนวลทงนึงแล้วก็อย่าไปซื้อบัตรเติมเงินเสร็จหาผู้บ่าวเด้อ
ๆแม่น แม่น <laughs>
<laughs> ดีใจบ่น้อง
ดีใจ
ดีใจเนาะกะสิได้ซื้อกับปิ้งนัวแล้วเนาะเพื่อนน้องกะปิ้งนัวเบิดแล้วทุกคนเลย
แม่
เอาทุกคนหลังจากสาวเนียงยอพาข้าวแล้ว ตอนนี้สาวสุกก็สิปิดคลิปส่ำนี้ก่อนเด้อคลิปหน้าพบกันใหม่ไลค์กดแชร์ฝากติดตามด้วยเด้อใจสบายดีบ๊ายบาย.